สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ พบกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เปิดคลิปอยู่ทั้งรถเลยครับ ป๊าดว่าคนสิบ่หลายมาไวแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดอำเภอเขื่องครับ ตลาดอำเภอเขื่องในครับ สิมาซื้อแนวไปใส่ห่อข้าวครับพี่น้อง ห่อข้าวน้อย มื้ออื่นบุญห่อข้าวน้อยนะครับ นี่หม้องจอดรถบ่ละยาย คือเต็มอัดยัดแถรถ ซื้อแนวไปห่อใส่ห่อข้าวน้อยครับ แม่ใช้มาซื้อแนวไปใส่ห่อข้าวน้อย ซื้อบักไม้บักตอกเขาเฮ็ดเป็นถุงนะครับคุมื้อนี้มันบ่ยากดอกครับ เอ้า คนคือจอดรถ เชิญมาข้อยก็จอดได้คือกันตั่ว เดี๋ยวจอดรถกันครับพี่น้อง คนหลายปะโทปะทัง ไปหาซื้อของนำกันครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองนะครับพี่น้อง ฮอดก็บ่ายสอง แต่ว่าคนหลายคักครับ ซื้อปิ้งปลา ส้มปลา ส้มหมู ส้มวัว ซื้อข้าวต้ม ขนมไปใส่บาตรครับ เบิ่งปิ้งปลาละก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับ มื้อนี้ของจะขายหลายเป็นพิเศษครับ เพราะว่า มื้อ บุญห่อข้าวนะครับพี่น้อง หลายครับของ เดี๋ยวไปซื้อตลาดข้างในก่อน คนแบบหลายแรงครับพี่น้อง คนมาซื้อ ซื้อปิ้งปลากันครับ คนหลายแรงครับพี่น้อง คนขายก็หลายพร้อมครับ
ก็เลยถามไอ้รัฐไอ้รัฐว่าไป เป็นแต่เดียถึงห้อยกวนนี้ ไม่ผัด ผัดเราหมดแล้วถั่วเหลืองก็หมด
อันนี้ผัดไหม
ผัดเราไม่ผัด
ไม่ผัดไม่เอา มะพร้าวเอาหมดเลย
มะพร้าวนี่อร่อยมาก
ใส่หมดก็ได้ คิดเอา
แม่ใส่เค็มกล่องจักบาทครับ
กองละสิบ
เอาห้าสิบครับ
อันนี้กี่กองนะเมื่อกี้ สี่สี่หรือห้า
สี่ซองนับใหม่ไหม
ทำไมหลงละ
เทออก
สี่ไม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 ่สิบยี่สิบสาม สี่กองค่ะเนาะสี่ห้าเอาห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อันนี้ปกติเราแถมอันเดียวแต่เรา
ดีค่ะหนูไม่ชอบไส้อื่น
ได้
แม่เอาไส้เค็มห้าสิบครับ
ค่ะไส้เค็ม
แกงถั่วเหลืองบ่มีบ่ค่ะ
หมดจ้ะ จ้า หมดละ ไส้เค็ม
มีทอนบ่ครับ เดี๋ยวผมย่างมาใหม่ก็ได้ครับ
เอายางมาใหม่นะ
แม่เอาไว้ให้ผมด้วยครับ
เอาไว้เอาไว้ให้มีให้ค่ะยางมาใหม่
เดี๋ยวไปหาเบิ่ง กอกยาครับ
คนก็ตกก็คน
ส้มปลาน้อย
บ้านสามยกก็ได้ยังนี่ ส่วนนี่สามสี่ชุดบ้านเดียวสามอัน
ฝนก็จะตกครับพี่น้อง ตอนฝนตกแล้ว
ก็หาย
บ่ได้ยินนะอีพ่อสั่งซี้นงัวนำครับพี่น้อง ซี้นงัวปั่นโพด
ซื้อเนี่ย เออสามเพราะว่าคือเอาหุ่นน้ำส้ม ยังไปใกล้หุ่นบอก ถุงมาสิใส่เองมาสิใส่เพิ่น
เอานี่ครับ
ถุงมา ถุงหน่อยใส่สิซอยขาย
อันนี้จักบาทครับ
อืม ของหยิบเนี่ยเลย คุณได้สิไปค่ะ
สามบาทค่ะสามบาทห้าสิบค่ะ เจ้าอันนี้ปลาขยงค่ะ สามบาทสามอันห้าสิบ เข็ง สามไม้ห้าสิบรวมได้หมดจ้ะ ไม่ได้เอามาดิ มะนาง
แม่ค่ะ เดี๋ยวนี้สิมันรถพิกอัพมาขึ้นหัว
ของขายหลายแรงครับ ซื้อผักหอมเมือใส่ลาบก่อนครับ
ไปไปแล้วรถหาที่เลย เป็นไงเนี่ย
ซื้อส้มผัก เอาส้มผักสิบบาทครับ
อ่าคนท่านให้จ้าเดี๋ยวก่อนจ้าขายกล้วยอยู่ อ่าแม่มาให้คนขายโอ้ ขายส่งผักไม่พอ เนี่ยพอทำไมไม่เจ้าตัว เออ เอาทำไมไว้แล้ว เอาจบน้ำต้นอะไรดีเอ่ยอันนี้ต้นหอมนี่ผักกาด
ต้นหอมครับ
ที่เขาออกไว้ไหน
เจ้านี้แซ่บอะครับพี่น้องผมมาซื้อดู
สามถุงเด้อ ไปมา
ถุงละสิบบาทครับ ฝนจะตกมาก ซื้อดอกบัว เงี้ยวไหว้พระกันครับ มาจักบาทครับมาสิ ไปซื้อก๋อยกับ มัน
จบถึงแล้วมีมอคน
เอา ก้อยกับมันอย่างละถุงครับ จักบาทครับ
เก้าบาทจ้า เอาสองอย่างดิ เลยบ้านเพิ่นมาเพิ่นขายมือนี่แหละกันมีอันขายได้เพิ่นกันว่า ก็จะกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นสิบบาทจ้า
เอาส้มงัวห่อหนึ่งส้มหมู เอ๊ย ส้มงัวกับส้มหมูอย่างละสองห่อครับ ส้มปลาก็สองห่อครับ
หนึ่งร้อยบาท
ห่อจักบาทครับ ห่อจักบาท
ห่อละเศร้าหมูห่อละสิบบาทเศร้า
ส้มงัวห่อละซาวบาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องบ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับ ว่างหั้นไปตลาดมานะครับ บ่ได้พ้อกันประมาณสามมื้อนะครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิป ก็บ่ได้ไปไสครับอยู่บ้านนี่ล่ะ จักสิลงคลิปหยังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิ มาลงคลิป เฮ็ดแนวกินนะครับ คือเก่าล่ะ แล้วก็ ไปตลาดมานะครับ พี่น้อง คนหลายหลาย คนไปซื้อของมาใส่ห่อข้าวนะครับ พวกบักไม้ บัก อ่า แนวกินนะครับ ส้มหมู ส้มวัว ส้มปลาน้อย หัวเผือก หัวมันนะครับ แนวใส่ห่อ กล่องข้าวน้อย คนก็สิหลายเป็นพิเศษนะครับ มื้อ นี้อยู่ตลาดอำเภอเนาะครับ ผมไปตลาดอำเภอมา แล้วก็มาได้แนวแซ่บคือเก่าพี่น้อง มีบุญก็ต้องมีงัวนะครับ ตอนนี้งัว ราคาถูกครับพี่น้อง ถ้าซื้อมาปั่นพูดนี่ก็สิได้หลายนะครับ อันนี้เนื้องัวอีพ่อไปเอามาอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยนี่ก็สิได้เลือดได้เพี้ยได้กระดูกมาต้มนะครับ แล้วก็ได้เนื้อมาลาบนะครับ เอามาเทเบิ่งครับ ว่าห้าร้อยสิได้ส่ำใด ป๊าด ตอนนี้อย่างที่บอกครับว่างัวถูกนะครับ พี่น้อง พี่ครับ สิแยกออก อันนี้ต้ม อันนี้ลาบนะครับ เนื้อ อันนี้เนื้อต้มนะครับ พวกเนื้อเศษพวกหยังนะครับ อีพ่อ ไอ้ เขาเจ้ามาถามนะครับ ก็ ก็เลยเอานำเขาเจ้านะครับ ปันพูดนะครับ เนื้อปันพูด มัน มันบ่แม่นงัวบ้านแท้นะครับพี่น้อง มันก็สิบ่ปานใดนะครับ แต่ว่ามันก็มีครบนะครับ แยกพวก อันนี้ไว้นะครับ พวกต้ม พวกลาบ ไว้สิฟักไว้สิอ่อมนำครับพี่น้อง อ่อมมื้อหน้าเนาะ ไปสะปิ้ง เอียบปิ้งมื้อเช้านำครับ เนื้องามงามเราก็สิเอาไว้ลาบนะครับ มีตับหวานนำครับ ชิ้นใสใสครับ งามงาม สิต้มไว้นะครับ นี่พี่น้อง ได้เนื้อสลาบแล้วนะครับ เนื้อก็งามงาม เราเอาคัดเอาแต่เนื้อใสใส เนื้อพร้อมจะลาบเลยครับพี่น้อง ผมสิลาบฟักนะครับ มื้อนี้ ก็สิซอยแล้วก็ฟักพอ พอแบบว่าบ่แหลกนะครับ คือผมเฮ็ดครั้งที่แล้วนะครับ พาพี่น้องกินแต่ซี้นเนาะ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการฟักเนื้อต้มก่อนครับ อันนี้เอาไว้ใส่ย่างใส่ห่อข้าวครับ ปิ้ง ปิ้งซี้น ก็สิเอือบใส่เกลือกับแป้งนัวกับผงชูรสเท่านั้นล่ะครับ ก็สิซอย เดี๋ยวสิซอยให้เบิ่งครับ อันนี้ล้างแล้วเด้อครับพี่น้อง ซอยตับหวานก่อนครับ คนใส่กะละมังใหญ่เลยมื้อนี้ สิมีเฮ็ดได้อยู่สองแบบนะครับ ลาบซอยกับลาบฟักนะครับ ซอยก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ได้ชิ้นได้หนังกว่านะครับ ฟักนี่มันก็สิเข้าน้ำเข้าเนื้อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เฮ็ดแต่ก้อยเนื้อให้พี่น้องเบิ่ง สิถ่ายได้บ่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมสิฟ้าวเฮ็ด มันสิค่ำครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วสิห้าโมง ค่ำมาฝนก็ตก มันสิบ่ได้ยินนะครับพี่น้องถ่ายคลิป ผู้ใดมักแบบละเอียดมักแบบหยาบก็แล้วแต่นะครับ เนื้อเด้งดีขนาดครับ เพราะว่าเนื้อสดนะครับ หัวก็ฆ่าแล้วหว่างบ่ายสามนะครับ ประมาณนี้ครับ คือลาบหลายแท้ล่ะ ปิ้งซี้นใส่ห่อข้าวครับพี่น้อง ไฟคือแรงแท้ล่ะ สิปิ้งซี้นครับ ใส่ห่อข้าวมื้อเช้านะครับ คือหอมแท้ล่ะครับพี่น้อง มันสิได้บ่ายข้าวกินครับบ่ อืม หอมคักครับ เดี๋ยวจักหน่อยไปคนลาบกันครับพี่น้อง หม้อต้มกำลังเดือด สุกแล้วพี่น้อง ไปคนลาบกันครับ กินข้าวแลงกันครับ มันบ่ได้ไหม้เด้อครับพี่น้อง มันไหม้นิดเดียวนะครับ ปิ้งใส่ห่อข้าวเนาะ ไปเบิ่งหม้อต้มกันครับ หอมหอมครับพี่น้อง หม้อต้ม โอเคแล้ว เดี๋ยวให้มันเปื่อยนะครับพี่น้อง มาพี่น้องมาปรุงกันครับ ไอ้นี่เป็นเนื้อที่เราเอาไปแช่ไว้นะครับ มาเพียแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ให้ซี้นมันแข็งนะครับ เบิ่งครับ ซี้นมันสิแข็งเลยครับ ไปแช่ช่องธรรมดานะครับ ไว้จัก ยี่สิบนาทีครับ เครื่องปรุงเราก็ มี ผักหอมครับ ผักหอมซอย ข้าวคั่วต้องเป็นข้าวคั่วใหม่เด้อครับ คั่วว่างหั้น ผงชูรสนะครับ ดีแท้ครับ กับพริกผงนะครับ กับน้ำปลากับน้ำปลาแดกสดจักหน่อยนะครับ มา มาปรุงกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ น้ำปลาแดกสดครับที่หนึ่งครับ หอมๆนะครับ ปลาแดกเฮา เฮ็ดเองนะครับ พริกผงครับ จักช้อนครึ่งครับ พริกเผ็ดครับ ค่อยๆซิมไปนะครับ ผงชูรสครับ ประมาณนี้ครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ น้ำปลาจัก ช้อนหนึ่งครับ มันสิเค็มระวังเด้อครับ เดี๋ยวคนก่อนครับ ฝนตกได้เนี่ยนี่ครับพี่น้อง ฟ้าวคนฟ้าวกินครับ คือสิบ่ได้ถ่ายกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ เพราะว่า มันหลายนาทีโพด เดี๋ยวใส่ขมก่อนครับ จักช้อนหนึ่งนะครับ ยังบ่นัวปานใดนะครับ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆซิมไปนะครับพี่น้อง มันจั่งสิบ่ ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ ใส่เลือดครับที่นี่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าบ้านเรากินนะครับ ที่ปรุงให้มันนัวไว้เพราะว่าเราใส่เลือดนำเด้อครับ ผักลงครับ แล้วแล้ว น่ากินบ่ครับพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินเลือดด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วแล้ว เดี๋ยวซิมก่อนครับ ขออนุญาตซิมคำนี้ไงด้วยครับ ปิดคลิปครับพี่น้อง นี่ครับ อืม แซ่บครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ โอ้ย เผ็ดแซ่บ ขอบคุณทุกๆเม้นทุกๆ ซับสไครบ์นะครับ พี่น้องทุกๆกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อครับ พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย